สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV CENTER รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว A-Line Correction Tape รุ่น เอ แอล แปดหกสาม เป็นเทปลบคำผิดที่มีเทปกาวในตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านหลังของแพ็กเกจตัวนี้เขาก็จะบอกว่าขนาดเทปลบคำผิด ห้า มิลคูณ สี่จุดสอง มิลลิเมตร ขนาดเทปกาว ห้า มิลคูณ สาม เมตรกันเลยนะคะ ใครที่ซื้อไปถือว่าคุ้มสุดๆไปเลย และคลิปนี้เราก็จะมารีวิวประสิทธิภาพการใช้งานให้ทุกคนดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากเทปลบคำผิดกันก่อนเลยนะคะ เราจะมาทดลองกันบนกระดาษปริ้นกันค่ะ ว่าจะปกปิดได้ดีแค่ไหน วิธีการใช้งานเจ้าเทปนี้นะคะ เพียงแค่เปิดฝาออกแบบนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ สะอาดใช้ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าเทปตัวนี้ ต่อมาเราจะมาดูหมึกธรรมดากันบ้างค่ะ ว่าจะปกปิดได้ดีเหมือนกันไหมนะคะ นี่นะคะ สะอาดเหมือนกันเลยค่ะ ต่อมาถึงคิวของเจ้าเทปกาวกันบ้างนะคะ วิธีใช้งานก็เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งง่ายเอามากๆ และเราก็จะมาติดกระดาษสีให้กลายเป็นโพสต์อิทเก๋ๆกันนะคะ นอกจากวิธีนี้น้องๆก็สามารถติดเทปกาวนะคะ เอาไปสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดแน่นดีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ